โอ้ เบิ่งอาหารบ้านๆครับมื้อนี้ สดแซ่บแต่ต้มก๋วยจั๊บครับผม ลาบไก่ครับ
ยัง ไปหาตะตู้เร็วไปหาตะตู้
โอ้โหนี่แม่จะแซ่บเลย อาจจะเป็นซุปเห็ดบดครับผม มาครับมื้อนี้ตำบักหุ่งไก่หัวคำครับผมบ้านโคกกลางครับ หากำลังตำเลย มาบ่ทันก๋วยเตี๋ยวผมเดี๋ยวจะโบเบ ร้านนี้นะครบหมดทุกอย่างครับผมมีหมดเลยเดี๋ยวพามาชมทางนี้ ครับหม้องก๋วยเตี๋ยวเพิ่น นี่ร้านแบบนี้นะครับสุดยอด แตงโมผักสดๆเลย
มากับไผ
โอ้บ่ได้มา
มาคนเดียว เฮ็ดหยังมาอย่างมา
ครับปลาหมึกแห้งหนังควายหนังวัว กระเทียมเจียวก็มีขายนะครับผมเครื่องพะโล้ โอ้ยส้ม สุดยอดเลย แหนม ถั่วเค็มครับผม ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนี่น้ำมันสิยังมีเบิ่งครับผม ชอบมากเลยนะครับสมัยแต่ก่อน อันนี้น่าจะเป็นกุนเชียง พริกไทยดำครับผม พริกแกง พริกแกงเขียวหวานแบบนี้ก็มีครับผม
เยี่ยมเอา
สวยงาม
จัดการมันเลยแก้ตำรวจจัด แค่เราทุกผู้นี้น่ะ
ปลาดุกครับปลาดุก
ทางออกไปลบต้นดาวเรื่องก่อนแลน
ไข่เป็ดก็มี
ผู้หญิง นักเรียนเจ้านี่มาบอกให้มันเมียบ่นี่
ปลาดุกหวาน
เมียแล้วก็ทำ นั่นยังมาให้คุย
ถั่วตัดนี่ถูกแบบเลย ครบอีหลีครับอยู่นี่
นี่กูเคยมันบ่ได้ตรงนี้เอาให้ผู้นี้
มีน้ำจักบาท
เคยให้มัน
ครับบรรยากาศ
บอกกูเคยให้กูเคย
มันโคกกลางนะครับผม มากินตำบักหุ่งครับ ชมแม่ค้าตำกัน ปลาแดกเพิ่นไหมขอเบิ่งครับผมโอ้ดำมันจะแซ่บอีหลี
ดำคือคนตำนี่แหละจ้า
หวานนิดหน่อยเดี๋ยวผมกรอบ
จิ้มบอ
บอกครับเอาเลย สวัสดีครับผม มาครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ลาบไก่กับนี้ครับผม เสียงรถไถนิดหน่อยครับผม ลองก่อนเลย ตำบักหุ่ง เมืองโคกกลางครับผมร้านนี้น่าจะแซ่บมาก ไปปูเลย ปูบักหลายตัวเลย นี่ที่เด็ดมื้อนี้ เส้นเหมือนเดิมครับผมก๋วยจั๊บ มีเนื้อหมูด้วย ไว้สดก๋วยจั๊บบ้านๆที่โดนนะครับผมต้มเป็นหม้อคือ มาลองสมงัว10 บาทด้วยครับ สมพอดีเลย จับไปตำบักหุ่ง แซ่บมาก เป็นบ้านๆแบบ สุดยอด ตำด้วยเส้นก๋วยจั๊บ มีแห้งท้องยาวๆ นี่แบบพริกหน่วยๆนี่กัด จำเข้ากันอยู่แล้ว ตำบักหุ่งเผ็ดสะใจ แหนม วิธีแกะ ถิ่มเลย ทุบก้นมันเลย แซ่บมาก ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ถูกใจ ปู ตามด้วยเปรี้ยวโค แซ่บมาก สะใจ ว่าจับ20 บาทเนี่ยสดลงไปใช่ไหม ไม่กินโดนครับก๋วยจั๊บแบบนี้แต่ก่อนนี่กัดถุงเลยครับเนี่ย นี่เป็นถุงสิครับ กัดก้นเลยดูดเอาที่นี่ ครับแบบบ่ปรุง สุดยอด ความหมายมันเด็ดตำบักหุ่ง เผ็ดมาก แล้วแซ่บมากครับผม ไปครับส่งท้าย แซ่บดิ้น เอาเขาเรียกเป็นแซ่บ พริก สะใจดีพริกมั้ง ครับ เชื่อผม สุดยอด พระอาทิตย์กำลังตกพอดี ได้ตำบักหุ่งแบบสะใจก่อน จับ สวัสดีครับ